จริงๆพี่สามคนผิดแล้ว
เนี่ยปล่อยจะกันเลยห้องนะเนี่ยกันเสร็จ
อ่ะ
เนี่ยมามัวเนี่ย
พระพระเยอะ
มาแล้วมัวกันเสร็จอรางเนี่ย กันโจ้เนี่ยกันกลายห้อง
ไม่มีจริงๆ
อันนี้พระ
เลยลักแล้วมัว
อันนี้พระของพม่า
พม่าด้วยไทยด้วยค่ะ
มาของตาย เนี่ยร่างนักเล่นโจ้
อ๋อ
ปล่อยเลยห้องเนี่ยนะ
หนูสาบานได้เลยครับพี่
เนี่ย
พระ
เนี่ยนะเนี่ยดูใส่เปิด
พระพระเยอะอยู่
ใช่เยอะ
อันนี้ผมกำลังที่เข้าวัด
อืม
เนี่ยนะดูใส่
ไม่มีหรอกพี่ พี่ก็หาแล้ว
หาหมดแล้วหาเลย ผมก็สาบานต่อหน้าพระนี่ได้กินน้ำพระก็ได้ผมไม่เคยเล่นยาไม่เคยอะไรเลย
ไม่เล่นแต่ขายใช่ไหม
ไม่ได้ขายเลยถ้าขายก็รวยแล้วพี่
อืมไม่เคยไม่รู้ไม่เคยรู้เรื่องเลยเรื่องพระเรื่องเนี้ยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่เคยรู้เรื่องหรอกยาเป็นแบบไหนยังไม่รู้เลย
นี่นะตำรวจเข้าบ้านเนี่ยเข้าห้องหรือของ กำลังตรวจ
พี่เข้าใจผิดแล้วดูผิดแล้วเมื่อคืนเมื่อคืนพี่เห็นใครก็ไม่รู้อ่ะ
เช็คยาอยู่ นี่นะ ดูเนี่ย เนี่ย
ไม่ทำได้
ไม่มีอะไรเลยมีแต่เสื้อเสื้อเก่า
เนี่ย เนี่ยเดินหน้าตาไว้ ดูได้เลย
ๆไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่ในตึกนี่แหละพวกหนูอ่ะ
เนี่ยค้นห้องไว้เนี่ยค้นห้องหมดแล้ว เนี่ยทั้งหมดสี่คน เนี่ยรองนะปล่อยเลิกเนี่ยกลิ่นเศษห้องลดเดมอเดมอได้บาวเนี่ยกลิ่นกลายหุ่นเช รองฟังต่อ ปล่อยนำไปใต้ชีกว่า ปลายกันนะฮะอุ้ย
ไม่มีนะพี่
เห็นลงไม่เปิดให้พอใจ
อันนั้นของลูกค่ะ
เอาเลย
ไปไม่ได้
พี่ พี่เมื่อเมื่อคืนเจอใครก็ไม่รู้อ่ะ
ง่ายพลิกคนแล้ว
ผิดคนแล้ว
นี่ตรวจค้นหมดแล้ว
มาแล้ว
หมดแล้วก็พี่
ขอนหมดแล้วรถหมดแล้ว เนี่ยดูนะหน้าตาเนี่ยตำรวจเข้ามาตรวจถึงห้องเลย
ของลูกหนูทั้งนั้นเลย
เนี่ย
กี่ขวบแล้วลูก
ลูกแค่สามขวบเอง
สามขวบ
ยังไม่เข้าเรียนนะ
ไม่ได้เข้าเรียน
อืมดูไว้
มาเที่ยวเฉย
โอเคเนี่ย
พี่เจอคนผิดแล้วเมื่อคืนนี้อ่ะ
เนี่ยมาน่าจะผิดคนแล้วเนี่ย อันนั้นกระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังค่ะ
เนี่ยโละหมดแล้วโละห้องหมดแล้วเต็มห้องเลย ดูได้เลยนะครับ
ดูได้เลยค่ะ
อ๋อ แล้วแล้วที่พี่ได้สายมาเนี่ยสายที่ไหน
มันขายที่ข้างล่างเออมันขายเลย
มันคาย ถ้าคนคนที่คายอ่ะ
คนซื้อเหรอ
อืมคน
คนที่ซื้ออ่ะเขานำมานี่
คน ถูก เขาบอก
เขาบอกงี้เลยโอ้อยากรู้มากเลยคนคนที่นำมาเนี่ย
อืม อืม
ทั้งที่ผมก็ไม่รู้เรื่องเรื่องยานี่ด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรับมันมา มันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวจะไปรับมันมาให้ชี้ว่ามันซื้อได้จากใคร
อ๋อเนี่ยดูไว้นะ เนี่ย เราห้องหมดเลย
เอาแค่แค่รู้
โอเค ทั้งหมดสี่คนนะครับแต่ไม่รู้ว่าตำรวจที่ไหน
ตำรวจประเทศไทยนี่แหละอืม
รู้แล้วตำรวจไทยแต่ไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดจังหวัดไหน
พี่ก็เคยมาแล้วไม่ใช่เหรอหนู
เนี่ยหน้าคุ้นๆอยู่เนี่ย
พี่เขานั่งคุ้นๆอยู่นั่งอยู่ตรงบันไดอ่ะ
เออ ใช่ไหมผมน่าจะไม่ผิดเนี่ย
หนูเห็นอยู่หนูจำได้ ที่เขาใส่ใส่เสื้อวินน่ะ
ที่มาไว้รถมาหลายรอบเนี่ยนะ เอานี่นะครับเนี่ย
จำผิดหรือเปล่า
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะตรวจดูเลย อันนี้นะครับเนี่ย จังหวัดปทุมธานี
ข้างล่างอยู่
ลาดลงแก้ว
เดี๋ยวไปเปิดใต้เบาะให้พี่ดูหน่อย
ได้ไหม
เอาเลย
เดี๋ยวจะให้